ัข้อต่อมาเราก็ามาดูในเรื่องของการแทรกสมาร์ทอาร์ตนะครับสำหรับสมาร์ทอาร์ตนี่ก็เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งที่นำมาใช้ในการแสดงข้อมูลในรูปแบบของกราฟิกในลักษณะต่างๆอย่างเช่นรายการข้อความบล็อกข้อความผังองค์กรรวมถึงแดกแกรมต่างๆเป็นโดยที่าการแทรกสมาร์ทอาร์ตเราสามารถทำได้เช่นเดียวกับวัตถุ ชิ้นอื่นๆนะครับก็คือไปที่เมนู insert ท็แบบ insert ด้านบนจากนั้นเลือกมาที่ smart art หรือ,อเรามาทำการแทรกโดยใช้ตัว placeholder กันบ้างนะครับก็คลิกเมาไปคลิกที่ insert smart art graphic นะครับก็คลิกเข้าไปาก็จะขึ้นหน้าต่างสำหรับ เลือกสมรรถภาพกราฟิกโดยด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะมีแทบ็บเมนูแบ่งสมรรถภาพในรูปแบบต่างครับหรือเราจะดูทั้งหมดก็เลือกตรงเมนูแรกเป็นตัวอตรงนี้นะครับหรือจะเลือกเป็นแบบลิสต์อะโพเซ s วงกลมผังความสัมพันธ์เมทริกซ์พีระมิดหรือว่า รูปภาพนะครับก็สามารถเลือกได้ตรงนี้อ่เดี๋ยวจะทดลองเลือกเป็นแบบรูปภาพนะครับซึ่งเราสามารถที่จะใส่รูปเข้าไปในตัวสมาร์ทอาร์ตได้ด้วยก็คลิกเข้าไปจากนั้นคลิกโอเคสังเกตดูก็จะมีกล่องเครื่องมือมาให้ รเราสามารถที่จะคลิกแล้วพิมพ์ลงไปในกล่องตรงนี้หรือ,อคลิกตรงไทปตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับตรงเท x t ตรงนี้สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันพิมพ์ได้สองที่นะครับก็จะลองพิมพ์ กด enter ถ้าต้องการาตัวสมาร์ทเพิ่มเติมนะครับหรือกด backspace ปกตินะครับสำหรับการลบตรงหัวข้อตรงนี้เราสามารถที่จะแทรกรูปเข้าไปได้นะครับโดยการคลิกาจากนั้นก็เลือกรูป แล้วก็จะได้สมาร์ทอาร์ตขึ้นมาตามที่เราเลือกเอาไว้หรือเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสมมติเราไม่อยากได้ในรูปแบบนี้เราก็ทำการคลิกคลิกตรงสมาร์ทอาร์ตของเรา,าด้านบนก็จะไปแสดงตรงแถบเมนูดีไซน์ก็ทำการ ลองปรับเปลี่ยนปรับได้ตามต้องการอาเอาเมาส์ไปชี้ตรงสมาร์ทอาร์ทที่เราต้องการสังเกตตรงแผ่นสไลด์ก็จะปรับเปลี่ยนไปตามสมาร์ทอาร์ทที่เราเลือกอาสามารถ,ถาจะปรับเปลี่ยน รูปแบบนะครับตรงนี้ได้หรือจะเป็นสีเป็นโทนสีได้เช่นกันรเราก็จะได้หัวข้อ สวยๆนะครับจากการใช้สมาร์ทอาร์ตขึ้นมาสําหรับที่จะนําไปใช้ในการนําเสนอตัวพรีเซนเตชันของเรานะครับ